สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ร้านผ้าม่าน Development นะคะ วันนี้แอนก็อยู่ที่กรมขนส่งอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอนมาแขวนผ้าม่านนะคะ ส่วนที่แอนถืออยู่นะคะจะเป็นสายรวบม่านค่ะครึ่งเสี้ยวพระจันทร์นะคะ จะสีเดียวกันกับผ้าเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะที่แอนมาติดตั้งนะคะ จะเป็นราง M นะคะทึบโป่งนะคะ เวลาที่เรารูดม่านนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ด้ามจุงเลยค่ะ รูดได้ง่าย ๆ ด้วยมือของเราเองนะคะ ส่วนจับผ้านะคะ เราจะจับที่รอนที่ 2 ถึงรอนที่ 3 นะคะ จะใช้งานในการรูดการใช้มือได้ดีค่ะ
เวลารวบจัดเก็บก็
แล้วก็เวลารวบจัดเก็บผ้าม่านนะคะ จะเหมือนที่ช่างเราทำเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ด้วยการจับจีบมานะคะ แล้วเราก็รวบม่านด้านข้างได้ ตามสะดวกได้เลยค่ะ
ถ้าอยากเพิ่มความสว่างด้านนอกของเขาเราต้องเปิดผ้าโปร่ง นะ
ถ้าเกิดลูกค้าต้องการอยากเพิ่มความสว่างด้านนอกนะคะ เราก็เปิดแค่ผ้าโปร่งออกเท่านั้นเองค่ะ ของเราจะเป็นราง2ชั้นนะคะ ทึบโปร่งค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเป็นจีบนะคะ วันนี้เราจะจับจีบอยู่3จีบค่ะ ในการเย็บผ้าของเรานะคะ จะมีความสวยงาม ของจีบมากขึ้นค่ะ ร้าน Development ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านผ้าม่าน Development นะคะ วันนี้นะคะแอนก็จะพามาดูการติดตั้งรางและอุปกรณ์ค่ะ การใช้งานของเรานะคะ วันนี้ที่เราใช้นะคะเป็นม่านจีบทึบโป่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างสุดสวยของเรานะคะ คือน้องกุ้งนะคะ ในการ present การใช้อุปกรณ์ของเราค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะผ้าม่านนะคะผ้าม่านที่เราใช้ในงานนี้คือเป็นม่านจีบค่ะ หัวจะเป็น3จีบนะคะการใช้งานเราแนะนำว่าให้จับตั้งแต่จีบที่3แล้วก็ค่อยๆดึงมาเรื่อยๆค่ะถ้าหากเราจับจีบแรกสมมติว่าปิดอยู่เราจับจีบแรกปุ๊บมันจะไม่ลื่นมันจะไม่ค่อยลื่นมันจะฝืดหน่อยค่ะ ก่อนอื่นอันนี้คือปิดอยู่นะคะเวลาเก็บปั๊บ3ดึง มันจะเข้ารูปค่ะแล้วก็จะง่ายต่อการใช้งานของเราค่ะ ส่วนรางนะคะ อันนี้รางที่เราใช้ จะเป็นราง M อลูมิเนียมเคลือบสีขาวนะคะขาที่ใช้ก็จะเป็นขา L ค่ะจะเป็นขายึด2ชั้นเนื่องจากราง2อันคือทึบและโปร่งค่ะ อันนี้ผ้าโปร่งของเรานะคะจะเป็นผ้าที่ ใช้สำหรับพรางสายตาบุคคลข้างนอกบางท่านอาจจะ ไม่ค่อยสนใจคือคิดว่าไม่สำคัญแต่ความจริงแล้ว ถ้าคนที่ว่า ชอบความเป็นส่วนตัวหน่อยแต่เราก็ไม่อยากให้บ้านมืดทึบเราก็สามารถใส่ผ้าโปร่งเข้าไปได้ค่ะ ค่ะหลังจาก เก็บนะคะ เราจะเปิดหรือว่า จะเก็บหมดหรือจะเปิด ผ้าโปร่งเอาไว้ แล้วเก็บผ้าทึบขั้นตอนการเก็บนะคะ รวบจีบจากข้างล่างค่ะ ค่ะหลังจากที่เรารวบเสร็จแล้วนะคะ บางท่านอาจจะอยากเปิดผ้าโปร่งเราก็สามารถเก็บไว้ด้านข้างทั้งสองข้างได้เลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้สายรวบคู่รวบทั้งสองอันก็ได้ค่ะ เพียงแค่เราแหวกไว้ด้านข้าง ก็สามารถเห็นด้านนอกได้แล้วค่ะ หลังจากนั้น เพื่อความเป็นส่วนตัวปิด ผ้าโปร่งเพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกมองเห็นค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ของผ้าม่านDevelopment ค่ะ
แอนต้องขอขอบคุณช่างด้วยนะคะที่ทำให้ผลงานแอนเสร็จสิ้นและสมบูรณ์ที่ดีนะคะถ้ายังไงแอนก็ขอฝากผลงานของแอนไว้ด้วยค่ะร้านผ้าม่าน Development ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะแอนก็จะพามาดูนะคะการติดตั้งผ้าม่านที่กรมขนส่งค่ะเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูช่างนะคะมาแขวนผ้าม่านวันนี้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูผ้าม่านกันนะคะส่วนที่ผ้านะคะเวลาออกจากโรงเย็บนะคะเราก็จะซีลมาอย่างดีเลยนะคะอันนี้เป็นม่านจีบนะคะที่เราทำมาอันนี้ผ้าเราซีลมาใหม่ๆค่ะผ้าโปร่งกับผ้าทึบนะคะรวมมาด้วยกันค่ะพร้อมกับสายรวบม่านค่ะเราจะซีลอย่างดีเลยนะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูช่างติดตั้งกันนะคะวันนี้แอนจะติดตั้งงานค่ะเป็นทึบโปร่งนะคะส่วนผ้าของเราค่ะเป็นผ้ากรองแสง UV ค่ะ 100% นะคะกันแสง 95% ค่ะ
Forget that day. No, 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 I'll never, no, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, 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 I'll never, no, I'll never forget.